ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ คุณหญิง
ค่ะ
รำคาญเพื่อนข้างบ้านอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ่ายๆแบบนี้แน่นอนมีนัดที่ช่องวัน31กับคุยแซ่บโชว์นะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ใครที่ดูสดๆ ทางเพจ Facebook คุยแซ่บโชว์อยู่นะคะ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย หรือว่าชมทาง TikTok นะเคาะจอเคาะใจให้พวกเราเยอะๆนะคะ
ของขวัญส่งมาด้วยก็ได้นะคะจะขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะแต่ก่อนอื่นค่ะ เราต้องคุยเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าเมื่อวานซืน
ใช่แล้ว
เรามีการโพสต์เนาะ
ร่วมใจกันทั้งทีมพิธีกรก็โพสต์เกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะใช่
teaser ใหม่ของรายการคุยแซ่บโชว์ Newborn นะคะเรียกได้ว่าจะมี2พระเอกสุดฮอตเลยง่ายๆมาเสริมทัพเรา
สองหนุ่มด้วยกันดีเจพุทธพุทธิชัยค่ะต้องบอกว่าหนุ่มคนนี้นะคะไม่ได้ทำงานพิธีกรมาหลายปีแล้วบอกว่าคิดถึงงานพิธีกรมากๆถูกต้อง
นะคะ ค่ะ ใช่ 10 ปีอ่ะ10 ปี พอรายการติดต่อไปก็ say yes ทันทีเลยนะคะ
ใช่ค่ะส่วนอีกหนึ่งคนนะคะต้องบอกว่าผู้เป็นแฟนคลับด้วยนะคะคุณเอสกันตพงศ์นะหลังจากก่อนหน้านี้ได้ยินข่าวที่เขาป่วยแล้วสลบไปนะคะฟื้นขึ้นมาเชื่อไหมว่าสิ่งแรกที่เขาจำได้คือการเป็นพิธีกร
ใช่ ค่ะ ใช่เพราะเขาฟื้นขึ้นมาเนี่ยความทรงจำเขาก็บอกว่าเขาจะต้องไปดีเบต
ถูกต้องแล้วภาษาอังกฤษก็ยังจำได้ทุกถ้อยคำเลยทีเดียวนะคะจะมาเสริมทับกันสองหนุ่มด้วยการรับรองว่าแซ่บทะลุจอแน่
ค่ะ แน่นอนที่สุดนะพวกเราก็จะต้องเตรียมตัวรับน้องใหม่แต่เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นคนแรกที่มานั่งอยู่ตรงนี้
รู้สึกยังไงบ้างแม่หนิงในฐานะที่แม่เป็นเจ้าบ้านอะ
โอ้ยเราก็เจ้าบ้านด้วยกันก็ตื่นเต้นแหละมีผู้ดีๆมาให้พวกเราได้เชยชมบ้างอย่างนี้
ไม่ใช่แค่พวกเราคุณผู้ชมด้วยนอกจากจะได้เห็นพิธีกรสุดหล่อแล้วเนี่ยเชื่อว่าความแซ่บของเขาเนี่ยก็ต้องเสิร์ฟให้คุณผู้ชมเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วเนาะ
เนาะด้วยความสามารถของทั้งคู่
จริงยังไงก็ต้องติดตามกันนะคะวันจันทร์ที่5สิงหาคมนี้นะเวลาเดิมค่ะ บ่ายโมง 15นะคะห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะเปิดช่องวัน31รอไว้เลยแต่วันนี้ก็เหมือนกันความแซ่บเราก็ยังมีแบบไม่ขาดห้ามพลาดเหมือนกันนะคะ
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะเพราะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นการเปิดใจครั้งแรกเลยหลังจากการรักษาน้องสาวสุดที่รักกว่า7
ค่ะ
เดือนแล้วนะคะพระเอกแถวหน้าของเมืองไทยพระเอกลิเกเงินล้าน
ค่ะนั่นแหละจะเป็นใครยังไงนะคะแล้วก็มีปาฏิหาริย์ที่รอคอยเรื่องอะไรบ้างไปดูวิทยากันค่ะ
กุ้ง สุธิราชวงศ์เทวัญศิลปินนักร้องและพระเอกลิเกแถวหน้าของเมืองไทยที่วันนี้จะมาเปิดใจครั้งแรกหลังน้องสาววิรดาวงศ์เทวันป่วยหนักนานกว่า 7 เดือนเผยตอนนี้ทำทุกอย่างหวังยื้อชีวิตน้องสาวลั่นรอคอยปาฏิหาริย์เตรียมตัวบวชถ้าน้องสาวฟื้นพร้อมเปิดค่ารักษาพยาบาลที่หมดไปกว่า 10 ล้านบาทแล้วโอ้ my god แบบนี้ถ้าเงินหมดจะทำยังไงกันล่ะจ๊ะหนุ่มกุ้ง สุธิราชวงศ์เทวัน
คุยแซ่บโชว์ยินดีต้อนรับพี่กุ้ง สุธิราชค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ะ
พี่กุ้งเป็นยังไงบ้างเหนื่อยเลยช่วงนี้
ครับผม ก็เหนื่อยพอสมควรครับ
ค่ะเอาก่อนอื่นจะ
เพราะว่าเที่ยวไปเที่ยวมา <chuckles>
เนาะเราก็ดูข่าวติดตามตลอดเลยเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันหลากหลายเรื่องราวเลยก่อนอื่น
ครับ
ค่ะ
ให้กำลังใจก่อนเลยนะคะ
ครับ
ขอให้น้องกลับมาไว
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ วันนี้ยังไงมาที่รายการแล้วขออนุญาตพี่กุ้งอัปเดตอาการน้องวินิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
นะคะ
ครับ
ตอนนี้ อาการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จากวันนั้น ช่วงปลายปีจนถึงวันนี้เข้า7 เดือนแล้ว
7 เดือน
ค่ะ
7 เดือนเต็มแล้วครับน้องวิก็ยังคงมีอาการทรงๆทรงๆนี้ในที่นี้หมายถึงว่า
ค่ะ
ยังไม่รู้สึกตัวครับ
ค่ะ
ยังนอน ให้ออกซิเจน
ค่ะ
ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่
ค่ะ
ตอนนี้ภาพเวลาพี่กุ้งไปเยี่ยมน้องภาพที่เราเห็นก็เหมือนน้องเป็นยังไงบ้างคะ
นอนหลับเหมือนคนนอนหลับ
เหมือนน้องนอนหลับปกติ
ใช่ครับเป็นคนนอนหลับปกติเลยแล้วก็ หน้าตาก็ยังเหมือนเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนจากเดิมแล้วก็
อา
หุ่นอะไรเงี้ยก็ยังเหมือนเดิมเลยไม่ได้ผอมลงไม่ได้อ้วนขึ้นอะไรเงี้ย
อื
ค่ะ
ม
เหมือนคนนอนหลับปกติ
ในช่วงเวลา7 เดือนที่ผ่านมามีช่วงที่น้องแบบว่าฟื้นหรือว่ารู้สึกตัวแบบสลึมสลือเบาๆขึ้นมาบ้างไหมคะ
ไม่มีเลย
ก็คือเป็นเหมือนคนที่แบบนอนหลับแล้วก็
เหมือนตั้งแต่วันแรกที่น็อกไปอะครับที่ช็อกไปอะแล้วก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือนอนหลับอย่างเดียว อาจจะมีอาการที่เป็นเขาเรียกว่าไม่ได้สั่งจากสมองนะครับเป็นกล้ามเนื้ออะไรเงี้ย
ค่ะ กล้ามเนื้อ
อ๋อกระตุกขึ้นมา
ก็จะมีกระตุกใช่
อา
แบบบางทีเห็นแรกๆเลยเรารู้สึกตื่นเต้นเลยเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่า ขากระดิก
อา
ขากระดิกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแบบเราก็ถามคุณหมอคุณหมอว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ในร่างกายกล้ามเนื้อ
ค่ะ อา
อ๋
ค่ะ
พอช่วงหลังก็มีแขนขยับ
อ
อา
ล่าสุดนี้ที่พยาบาลเขาก็มาดูอะไรเงี้ยเขาก็จับเอามือน้องเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ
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 เขาแบบอาการเหมือนยกขึ้นเลยนะ
อ๋อดันสู้
ใช่ยกขึ้นแต่
อา
อ๋อ
ว่าเขาบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการสั่งการด้วยสมองเพราะสมองยังไม่สั่งการ
ค่ะ
อา
แล้วตอนนี้หมอให้เหตุผลกับเราว่ายังไงบ้างคะทำไมถึงดูเหมือนปกติเหมือนหลับเฉยๆแล้วทำไมยังไม่ฟื้นขึ้นมา
มันเป็นเพราะว่าสมองบวม
อืม
ช่วงที่เขาป่วยเขานอนป่วยน่ะก็คือ ด้วยเขาเรียกว่าหัวใจอ่ะมันทำงานน้อยมาก
ค่ะ
จนต้องใช้เครื่อง บอลลูนช่วย
ค่ะ
ในระหว่างนั้นเนี่ยมันก็ สมองมันอักเสบด้วย
ค่ะ
มันเหมือนเลือดเนี่ยไม่ขึ้นไปเลี้ยงสมอง
อ๋อ
ได้ดีเท่าที่ควร
ค่ะ
แล้วสมองของเรานี่ก็สำคัญนะเพราะมันต้องสั่งการทั้งร่างกายเลย
ใช่
อืม
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วคุณหมอได้บอกไหมคะว่าณวันนี้เนี่ยเราควรที่จะต้องทำยังไงหรือว่าคุณหมอได้มีการรักษายังไงให้อาการจะได้รีบกลับมาฟื้นได้เร็วขึ้น
ในเรื่องของสมองเนี่ยคุณหมอก็ยังไม่ได้บอกว่าจะฟื้นนะครับ ยังไม่ได้บอกว่ามันจะกลับมา รู้สึกตัวอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือตอนนี้ร่างกายคือปกติ
ค่ะ
ยังทำงานปกติขับระบบขับถ่าย ให้อาหารทางสายยางอะไรก็ยังรับอาหารอยู่
ค่ะ ค่ะ
หัวใจก็ยังเต้นปกติ
ค่ะ
ขาดอยู่แค่สมองบวมซึ่งมันไม่สามารถที่จะลดความบวมนี้ลงมาได้
เพราะเท่ากับว่าอาการสมองบวมตอนเนี้ยตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงวันนี้ความบวมของสมองก็ยังเป็น
ก็ยังบวมอยู่
คงที่แบบนั้นไม่ได้ลดน้อยลง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้คนภายนอกนอกจากตัวน้องวีที่นอนหลับอยู่เนี่ยเราสามารถทำอะไรช่วยน้องให้น้องแบบดีขึ้นได้บ้างสำหรับพวกเรา
ตอนนี้เหรอครับก็ได้แต่กายภาพบ้างอะไรบ้างให้ร่างกายมันมีการขยับเขยื้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขยับ อ๋อ
ในเรื่องของสมองก็เคยลองให้ยาดูบ้างเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้ตอบสนองอะไรครับ
อืม ค่ะ
อืม
ตอนนี้7 เดือนแล้วแน่นอนว่าค่า
7 เดือน
ใช่
รักษาตามที่เราทราบข่าว
ครับ 10 ล้าน
10 ล้านแล้ว
10 ล้านแล้วครับ
คืออันนี้เป็นเรื่องที่ออกสื่อไปเรียบร้อยแล้วว่าค่ารักษาไปถึง10
ค่ะ
ล้าน
ใช่ครับ
ซึ่งพี่กุ้งเคยให้สัมภาษณ์ด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่กุ้งเองมีเงินในกรมธรรม์อยู่
ครับ
ใช่ไหมคะตรงนั้นเนี่ยวงเงินเขา
ใช่ครับ
cover ไว้ประมาณ
15ครับ15 ล้าน
15 ล้าน
อา
ของน้องอะนะของน้องก็คือคุณแม่ทำไว้ให้น้องอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่คิดหรอกว่าจะ
ค่ะ
ว่าจะต้องใช้เนอะ
ป่วย ใช่ครับใช่ครับ คือเพิ่งเปลี่ยนแปลงกรมธรรม์ด้วยเพิ่งเปลี่ยนแปลงขอเพิ่มวงเงินอะไรเงี้ยในการรักษาพยาบาลอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
แล้วก็ ยังอยู่ในช่วงที่ประกันยังดูแล cover อยู่
แล้วทีนี้การรักษาก็ต้องต่อเนื่องต่อไป7 เดือนละ10
ใช่ครับ
ล้านแล้ววงเงินมีอยู่15 ล้าน
ครับ
ถ้าวันหนึ่งมันไปถึงยอดเต็มแล้วอะคะเราจะทำแผนไหนต่อไป
ทางประกันที่เราได้คุยนะครับเขาบอกว่าเขายินดีที่จะต่อให้อีกคือในแผนเนี้ยต่อให้อีก
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
แต่ว่ามันจะมีช่วงระยะเวลาที่รอในการ cover ของประกันเนี่ย อีกประมาณ3เดือนที่เราต้องดูแลเอง
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ ก็สู้ครับสู้ครับ
สู้ต่อไหมพี่กุ้ง เต็มที่เนาะ
เพราะว่า กำลังใจเราเห็นแม่แบบ ยังมีความหวังอยู่ตลอด
ค่ะ
แม่ยังแบบต้องไปเฝ้าเราก็ต้องไปดูแลกันอยู่แล้วก็เห็นน้องเหมือนคนนอนหลับอยู่ตลอดเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยก็ต้องสู้กันไป
ขออนุญาตถามนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังใจหลักที่ไปดูแลแล้วทำให้พี่กุ้งบอกว่าพี่กุ้งยังสู้ต่อไปคือคุณแม่
ครับ
แล้วคุณแม่เองตอนนี้ท่านเป็นยังไงบ้างคะ
ยังมีความหวังอยู่ตลอดนะคุณแม่ครับทั้งที่แบบว่าก็มาก็เห็นลูกนอนหลับอยู่อย่างเงี้ยตลอดไม่มีการสื่อสารอะไรให้ได้รับรู้ว่าจะฟื้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
คุณแม่ก็ เขาบอกว่าเขา ยังมีความสุขกับ
กับการเห็นน้องเนาะเข้าใจเลย
ใช่
ทีนี้เราได้คุยกันในครอบครัวกับคุณหมอมาหรือยังคะว่าการรักษาในขั้นต่อๆไปในอีกหลายๆเดือนข้างหน้าแน่นอนล่ะค่าใช้จ่ายมันต้องเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วถ้ามันไม่มีประกันแล้วเนี่ย
ครับ
จะทำยังไงกันต่อไป
ก็สู้กันต่อครับสู้กันต่อแน่นอนนะครับคุณหมอก็ตอนนี้ย้ายจากห้อง
ค่ะ
ICU มาอยู่ห้องพิเศษแล้วนะครับซึ่งคุณหมอก็บอกว่า
ค่ะ
ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ค่ะ
ก็คือไม่ทรุดอะไรไปกว่าเดิมก็ยังทรงๆมาก็จะเห็นน้องนอนอย่างนี้อะไรเงี้ยครับ
เข้าใจเลยนะบางทีมันพูดยากนะพี่หนิงเชื่อว่าพ่อแม่หลายๆคนเคยพูดอย่างนี้นะถ้าวันหนึ่งฉันแก่ตัวแล้วฉันสลบน็อกไปไม่ต้องปั๊มหัวใจฉันขึ้นมานะเป็นเราเราก็ต้องทำ
แต่คนที่ อยู่คนที่เห็น
ใช่
ด้วยความรักความห่วงใยทั้งหมด
อืม
แน่นอนนะว่ากำลังใจสำคัญและเราก็หวังว่าปาฏิหาริย์จะต้องเกิดขึ้นพวกเราทุกคนก็เอาใจช่วยให้ปาฏิหาริย์นั้นเกิดขึ้นกับน้องวิด้วย
อือฮึ ใช่ ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยในทางของการแพทย์เองเราก็ให้หมอเป็นคนดูแลไป
ครับ
แต่แน่นอนที่สุด ตระกูลวงเทวันเองเราก็รู้อยู่แล้วว่าทุกครั้งที่มีการสัมภาษณ์ของตระกูลวงเทวันก็จะมีการพูดถึงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของความเชื่อต่างๆอันนี้พี่กุ้งกับทางครอบครัวทำอะไรไปบ้างแล้วคะ
<chuckles> ครับ ครับ โอ้หลายอย่างมาก <chuckles> ตั้งแต่เริ่มป่วยวันแรกๆคือช่วง3วันแรกของวิ
เห็น
ค่ะ
ที่ช็อกไปอะเป็นช่วงเวลาที่มันคาบเกี่ยวความเป็นความตายมากมันแบบ
ค่ะ
พร้อมจะไปได้ตลอดเวลา เดี๋ยวอันนี้ดีเดี๋ยวอันนี้แย่อยู่เงี้ยอยู่ในช่วง3วันแรกนี่แบบโอ้โฮหนักมากเราก็แบบบนบานศาลกล่าว
ค่ะ
ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ
ค่ะ
ต่างๆนะครับคุณแม่ก็บนทีแรกก็บนบวชแม่บนบวชเลยถ้าเกิดว่าน้องหายดีขึ้นแม่จะไปบวชกับน้อง
ค่ะ ค่ะ
ไปบวชชี แล้วก็บนลิเก
อืม
ที่ไหนที่ว่าดีๆไปบนเกือบทุกที่เลยเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าน้องหายจะเอาลิเกไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
เห็นบอกว่าที่ครอบครัวถึงขั้นต้องจดเลยนะกลัวจะลืมเพราะบนเยอะมาก
กลัวจะลืม
ใช่ๆ
ใช่ไหมคะ
แล้วมันไม่ใช่แค่ว่าคือความเชื่อคืออย่างสมมติเราคนไทยเนอะเราก็จะเชื่อในศาสนาพุทธ
อืม
ครับ
แต่เห็นบอกว่าตอนนี้ไม่ว่าใครจะทักศาสนาใดก็แล้วแต่ ทุกเทพทุกองค์ที่มีคนทักมา ทำหมดทุกอย่าง
คือ เราเลือกที่จะทำที่แบบว่า ดูจากความเป็นไปได้ด้วย
ค่ะ
ครับบางทีก็มีมาหลายศาสตร์อะศาสนาอื่นก็มีที่แบบว่าเขาก็นับถือเขาก็อยากให้เราเขาก็หวังดีอะอยากให้เรา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แบบว่า ปฏิบัติเพื่อที่อะไรๆมันจะดีขึ้นหรือ
ค่ะ
ค่ะ
บางทีจาก คนทรงบ้างอะไรเงี้ยที่เขามีความรู้อะไรทางด้านเนี้ยเขาก็จะแนะนำเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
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 ซึ่งเราก็รับฟังอันไหนที่เราทำได้ก็ทำ
คือหมายความว่าคือทุกคนมีความหวังดีหมดก็จะช่วยอย่างนี้สิอย่างนี้สิแต่ว่าสุดท้ายการตัดสินใจก็คือจะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นไปได้ที่เราศรัทธาและเชื่อ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
เห็นบอกว่ามีอยู่ท่านหนึ่งมาทักบอกว่าให้มีการทำพิธีขอขมาเจ้ากรรมนายเวร
ครับ
อันนี้เรียกได้ว่าเป็นพิธีใหญ่ที่ทางครอบครัวมีความเชื่อด้วย
ก็ ทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั้งเจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างเงี้ยที่เราอยู่เพราะบ้านเราค่อนข้างที่จะแบบแรงอยู่แล้วที่ชัยนาทอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ก็ทำพิธีกันแหละขอ มีจัด พวกผลไม้พวกอะไรเงี้ยแบบขอทุกที่
ค่ะ เข้ามาทักว่าอะไรพี่กุ้งที่บอกว่าต้องทำพิธีขอขมาเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทาง
คือบอกว่าเจ้าที่กดทับอยู่ด้วยความที่อาจจะทำอะไรผิดไปอะไรเงี้ยเลยต้อง
ค่ะ
อืม
ขออะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ด้วยความที่วิช่วงหลังไม่ค่อยได้อยู่ที่ชัยนาทไม่ค่อยได้อยู่ที่
อือฮึ
ค่ะ
สรรบุรีก็จะอยู่ บ้านโป่งบ้างอยู่กรุงเทพบ้างอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้กลับไปก็เลยแบบเขาก็มองว่าอาจจะเป็นด้วยเรื่องนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วทำแล้วผลเป็นไงบ้างคะ
แล้ว
ก็ยัง
เหมือนเดิม
อยู่ปัจจุบันก็ยังเหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิม
อืม
คือเรียกได้ว่าเคสของน้องวีเองอะใช้คำนี้ได้ไหมบอกว่าหักปากกาเซียน ในด้านการดูในเรื่องของพิธีกรรม
อืม
มาหลายคนละเพราะแต่ละคนที่บอกมาเนี่ยคือเราไม่เอ่ยชื่อเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยเรียกว่าเป็นแบบ
อืม ครับ
ตัวพ่อตัวแม่
อืมใช่
ของการทำพิธีเลยก็ว่าได้
ก็หลายๆคนครับที่แนะนำมาให้บอกให้ทำนะ อีก เดือนหนึ่งหรืออีก3วัน7 วันเนี้ยลืมตาแน่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ดีขึ้นแน่นอนเราก็โอ้
ค่ะ
มีความหวังแล้ว ทำ
ค่ะ
ก็ผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนแบบ ก็เราก็ไม่เราก็มองจากความเป็นจริงหลักๆมองจากความ
อืม
ค่ะ
เป็นจริงว่าน้องเราป่วยด้วยเรื่องอะไร มีอาการแบบไหนสิ่งที่เราเชื่อที่สุดสำหรับผมนะ
ค่ะ
ก็คือคุณหมอ
ค่ะ
คุณพยาบาลที่เขาดูแลน้องตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เขาจะรู้อาการดีที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
เราก็รับรู้ในการที่เห็นแต่ว่าไอ้สิ่งที่เราความเชื่อต่างๆที่เข้ามาที่แบบว่าอยากให้เราไปทำอยากให้เราทำให้น้องดีขึ้นเงี้ย ถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงเราก็ทำครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
แสดงว่าในทางการแพทย์คุณหมอก็ดูแลอย่างถึงที่สุดแต่ในเรื่องของสมองณวันนี้พี่กุ้งบอกว่าก็ยังไม่หายบวม
ใช่ครับ ครับ
ในทางพิธีกรรม อะไรดีเราก็ทำ
ครับ
7 เดือนตอนนี้สภาพจิตใจของทุกคนเป็นไงคะ
เหมือนรอความหวังอะเนาะเหมือนยังรอความหวังที่มันน้อยมาก มันน้อยมากเพราะว่า เราเห็นอาการน้องมาตลอดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ มันยังไม่มีการตอบสนองทางด้านสมอง ทางด้านการรับรู้ ก็ได้แต่แบบ หวังว่า สักวันหนึ่งอ่ะมันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นและให้น้องแบบอย่างน้อย มีความรู้สึกกลับมาอะไรเงี้ย
ค่ะ
อย่างน้อยให้การระบบหายใจกลับมาอะไรเงี้ยโดยที่หายใจเองโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอะไรเงี้ย
ค่ะ
ขอให้มีวันนั้นจริงๆเพราะว่ามันเคยมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงๆนะแต่ไม่ใช่ประเทศไทยในต่างประเทศเคยอ่านข่าว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่หลับไปเป็นปีเหมือนกัน
เป็นปี
แล้วมีปาฏิหาริย์ฟื้นขึ้นมาขอให้เป็นเช่นนั้นกับน้องวินะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าคุณแม่เองก็บนให้น้องด้วยตอนนี้โกนหัวบวช
คือตั้งแต่แรกเลยครับคุณแม่บนไว้แล้วแบบไม่รอแล้วเพราะอาการน้องไม่ดีขึ้นเขา
แล้วหรือว่ายังคะ
ค่ะ
บวชเลยโกนหัวบวชเลยตั้งแต่ตอนนั้นช่วงไม่กี่วันแรกๆแล้วก็
บวชเลย บวชเลย
ค่ะ
บวชไป10 กว่าวันจนแบบว่า ตอนนี้สึกมาแล้วแล้วก็
ค่ะ
ปฏิบัติก็ดูแลน้องอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
แต่ นอกจากที่พวกเราเองนะเป็นห่วงน้องวิเอง อีกคนหนึ่งที่แบบขออนุญาตไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่าน้องวิเองมีลูกชายที่น่ารักมากเพิ่งอายุ
ครับ
อืม
แค่4
4
4
ขวบ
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 ใช่ตอนเนี้ยหลานเขารู้เรื่องไหมคะ
เขาเป็นคนที่ฉลาดมากเลยนะเขาน้องวาคินเขารับรู้แต่เขาจะแบบ ช่วงที่รู้เขาก็แบบว่าแม่หลับ
อ่า
อืม
ตั้งแต่อยู่ห้อง ICU พาเข้าไปเขาก็แบบเขาก็ตกใจนะเขาก็งงๆแบบแต่ว่าเราขออนุญาตเรียบร้อยนะครับเพราะว่าทางจริงๆแล้วทางคุณหมอไม่อยากให้เด็กมาเห็นหรอกแต่ว่าเราก็ทำการไม่ให้รู้สึกว่าป่วย
ค่ะ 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 ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็เข้าไปเขาก็จับมือแม่เขาเรียกแม่แม่ตื่นนะตื่นนะอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ ระยะช่วงหลังๆเนี่ยเขาก็แบบเหมือนแบบเห็นแม่อยู่บนดวงจันทร์อะไรเงี้ยเขาก็จะพูดถึงแม่เขา จนช่วงหลังๆเขาจะไม่ค่อยพูดถึงเขาจะไม่ถามถึงกับใครเลยกับลุงกับแม่ใหญ่แม่ใหญ่คือแม่ผม
ค่ะ
เขาจะไม่ถามถึงจะไม่พูดถึงแม่ จะพูดกับพ่อเขา แล้ว มี อยู่วันหนึ่งที่ผมมาทำเพลงให้น้อง ชื่อเพลงว่าวอนปาฏิหาริย์
ค่ะ
ซึ่งเพลงนี้ผมไม่เคยร้องที่ไหน แล้วก็ตั้งไว้ว่าผมจะแค่ทำให้น้องเท่านั้นแล้วก็จะไม่ร้องที่ไหนจริงก็ไม่เคยร้องที่ไหนจริง แล้ววันนั้นเขามาเปิดฟัง เขาได้ยินเพลงมันเปิดดังขึ้นมาแล้วเขาก็แบบว่า เพลงนี้เศร้าจังเลยนะแม่ใหญ่ ว่า หนูคิดถึงแม่มากๆ หนูคิดถึงแม่มากๆ
แล้วพอ หลานพูดอย่างเงี้ย คนเป็นลุง อธิบายให้หลานวัย4 ขวบฟังยังไงคะ
คือเราก็ได้แต่บอกว่าแม่ ป่วยนะแม่ยังหลับอยู่รอให้แม่ตื่น รอให้แม่ฟื้นมาก่อนอะไรเงี้ย พ่อเขาก็ คือวาคินเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความสามารถเขากล้าแสดงออก ตอนนี้เขาออกไปเล่นลิเกแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ออกไปรำออกไปร้องเอากลอนของแม่เขาเนี่ยออกไปร้องเอาทำนองออกไปร้องแล้วพ่อเขาจะประกาศอยู่เลยว่า ปีนี้ ดูลูกชายแม่ทวีปเอ้ยลูกชาย พี่วิลูกชายน้องวิเนี่ยแสดงก่อนเดี๋ยวปีหน้า
อืม
จะได้ออกมาคู่กันเกี่ยวกับแม่เขาอะไรเงี้ยื
อ ม
พ่อเขาจะประกาศพูดอย่างเงี้ยเราก็รู้สึก สะเทือนใจแล้วก็รู้สึกว่า มันก็ยังเป็นความหวังที่เรายังหวังอยู่ซึ่งแบบไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า
4 ขวบรู้เรื่องแล้วล่ะคุณผู้ชม
เนี่ย ให้คุณผู้ชมดู
รู้เรื่อง
4 ขวบนี่เก่งมากนะคะ
ที่
เก่งมากเก่งมากร้องเพลงร้องลิเกอะไรเงี้ยออกมาเล่น
อืม
ด้วยธรรมชาติเขาไม่ได้ฝึกไม่ได้อะไรมากมายก็แบบ
คลิปนี้มีเสียงไหมคะ มีเสียงไหมคะ
ตอนที่เขามีรำมีร้องอ่ะเขามีร้อง
เราฟังกันสักนิดนึงไหมคะ
ใส่ชุด
เอาเหรอ จับไมค์ไว้เลย ผมชื่อ วาทินนะครับ โอ้นี่ร้องเลย เดี๋ยวร้องเลย เอ๊ะทำไมแปลเก่งวะ กาแฟน เออ โปรด เออ กราบ ช่วยเชียร์
ร้องกรของ
ใช่
แม่วิได้
ออกคนเดียวด้วย
ออกคนเดียวด้วย
ไม่ให้ใครออกด้วย
โอ้โห
ซึ่งลิเกเนี่ยมันยากมากกับการที่จะออกมาเล่นคนเดียวนะ
นี่
พรสวรรค์ของแม่เขาเนาะติด
ใช่
อยากให้ดูคลิปนี้จังเลยอ่ะเพราะคำตอบที่
มา
เขาถามกันเนี่ยพีคมากแล้วฮากันทั้งงานขออนุญาตดูคลิปนี้นิดนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะเราไปดูพร้อมกันค่ะ
นายกครับ
เป็นนายกครับอ๋อ
ถามก่อน นายกชื่ออะไรครับ
เดี๋ยว
เป็นไง
ไม่เอา
เดี๋ยวหนูถามก่อน นายกเป็นนายกพิธาเลยเหรอ ต้องมีประโยคเด็ดนะ
นายกชื่ออะไร
พี่ก็รักส้ม
พ่อก็รักส้ม
เหรออ๋อนี่พ่อก็รักส้ม
ส้ม
นี่แบบ
ส้มก็รักพ่อ
ใครสอน
นี่เป็นความสามารถนะจะบอกว่าเนี่ยลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะคุณผู้ชม
เดี๋ยว วาทิน ไม่เป็นนายก
ใช่
ขาแล้วตอนนี้ 4 ขวบแล้วเชื่อว่าคำที่คุณกุ้งเล่าให้ฟังที่บอกว่า
ประยุทธ์อะประยุทธ์ เป็นไหม ทำไมอะ
เริ่มไม่บอกให้แม่ตื่นแล้วเริ่มพูดคำว่าหนูคิดถึงแม่เนี่ย
ทำไม
อืม
เราเชื่อว่าเขารับรู้แล้วล่ะ
เขารับรู้
ทีนี้พี่กุ้งก็ตั้งใจไว้ด้วยว่าถ้าน้องดีขึ้นน้องวิทย์ฟื้นขึ้นมาเราอยากจะบวชให้น้องเหมือนกัน
รับรู้ ใช่ครับก่อนหน้านี้ประมาณสัก 2-3 เดือนที่แล้วอะเรา ก็ทำกันทุกวิถีทางอะสู้ทุกวิถีทางแล้วบอกว่า มันก็คงไม่มีบุญไหนที่แบบจะเท่ากับ ที่เราทำแล้วล่ะเราก็คิดอย่างนั้นแล้วก็บอกบนก็บอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าถ้าน้อง ฟื้นขึ้นมาแค่รู้สึกตัวเนี่ย
ค่ะ
เราพร้อมเราจะบวชให้น้อง คือ ทั้งแฟนเขาก็บวชไปแล้วด้วยเหมือนกันเคย
ค่ะ
ค่ะ
บวชไปแล้วเหมือนกัน
เท่ากับตอนนี้ก็จะมีแม่ใหญ่ก็คือคุณแม่พี่กุ้งแล้วก็มีสามีน้องวิอันนี้บวชไปเรียบร้อยแต่ว่าถ้ารู้สึก
ใช่ ครับ บวชไปแล้วครับ
ไม่ว่าจะแค่ไหนพี่กุ้งก็จะบวชด้วย
ใช่ใช่ครับ
นะคะ มาย้อนอาการกันหน่อยดีกว่าต้องบอกว่าโรคภัยไข้เจ็บสมัยนี้นะบางทีมันแฝงจนน่ากลัว
จริง ค่ะ
อย่างของน้องวีเนี่ยดูเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่ตั้งแต่แรก
ค่ะ
ใช่
แต่กลายมาเป็น7 เดือนทุกวันนี้ เริ่มต้นเกิดจากอะไรคะพี่กุ้ง
เริ่มต้นเนี่ย เกิดจาก น่าจะไปงานงานหนึ่งช่วงนั้นมีงานติดกันอยู่2คืนแล้วเป็นช่วงประมาณวันที่20
ค่ะ
21
ค่ะ
เดือนธันวา แล้ววันนั้นน่ะรู้สึกมันจะมียุงเยอะ
ค่ะ
เป็นสถานที่ที่แบบ แถวแถวสมุทรสงครามอะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาเองก็ ไม่เคยบอกนะว่าเขาคงไม่รู้หรอกว่ายุงกัดอะไรเงี้ย
ค่ะ
ประมาณไหนแต่ว่าแค่รู้ว่ามีวันที่เขาจะมางานด้วยกันวันที่
ค่ะ
ค่ะ
24จะไปงานของคลื่นวิทยุด้วยกันเขาก็มาแบบบ่นบอกมียาแก้ปวดท้องไหมบอกทำไมอ่ะ น่าจะเป็นขัดเบาเขาปวดท้อง
ค่ะ
เราบอก
อืม
ไปเช็คดีๆไปหาหมอซะอะไรเงี้ย
ค่ะ
วันนั้นก็ไปทำงานด้วยกันปกติ
ค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็กลับไปที่บ้านโป่ง
ค่ะ
ระหว่างที่กลับไปบ้านโป่งเนี่ยนะช่วงนี้แหละที่เขาค่อนข้างเริ่มหนักขึ้น แล้วก็ โทรหาไม่ค่อยรับสายเลย โทรหาไม่ค่อยรับสายบอกทำไมไม่รับสายเลยเนี่ยปกติเขาเป็นคนรับสายยากอยู่แล้วบอก
ค่ะ
หนูไม่ไหวเลยหนูหัวทิ่มเลยไม่สบาย แล้วก็เอ้าเป็นไง เป็นไข้เป็นไข้
หลังจากปวดท้องอาการแรกเนาะ
ใช่อาการแรก
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มเป็นไข้
เริ่มเป็นไข้
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงวันที่20 25เขาเป็นไข้แล้วก็แบบซมทั้งวันก็สุดท้ายแล้วเขาก็เลยไปหาหมอคลินิก
ค่ะ อา
หมอคลินิกแล้วก็ ไม่รู้ตรวจอะไรก็คือฉีดยา2 เข็มเป็นยาแก้ไข้กับยาแก้ปวด
อืม
อา
แต่เขาอะความดันตกตอนนั้นเขาบอกว่าเขาความดันตก
หมายถึงว่าทราบว่าความดันตกตอนนั้นคืออยู่ที่คลินิกด้วย
ใช่ครับใช่ความดันก็ตก
ค่ะและ
ก็ฉีดยาแล้วก็ ขับรถกลับไม่ไหวอะต้องโทรเรียกคนให้เรียกคนมาขับรถให้อะไรเงี้ยพอดีแฟนเขาไม่ว่างก็ขับรถกลับไปที่บ้านที่บ้านโป่ง
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็ เหมือนอาการแบบ เช้าดี
ค่ะ
บ่ายปกติ
อืม
ไม่มีไข้พอตกเย็นปุ๊บไข้มา
เป็นอีกแล้ว
เป็นอีกแล้ว
เพราะว่าส่วนใหญ่อาการไข้เนี่ยมักจะขึ้นมีไข้ตอนเย็น
ใช่
แล้วพอตอนเช้าเราก็รู้สึกว่าหายละไม่เป็นไร จะมีไข้ตอนแบบดึกๆเวลาเราจะนอนอย่างเงี้ย
ด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะฉีดยา
ค่ะ
ไปด้วยฉีดยาแก้ไข้อะไรไปด้วยแล้วก็คือนัดกันว่าเดี๋ยวจะไปงานด้วยกันมันจะมีงานติดกัน30
ค่ะ
31 1 30 ธันวา31คือไปเพชรบูรณ์กลับมาระยองแล้วไปเพชรบูรณ์
อา ค่ะ ค่ะ
อืม
3 วันติดก็นัดกันว่ามาที่บ้าน
ค่ะ
จะได้ไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็มาถึงที่บ้านผมประมาณ3 ทุ่ม
ค่ะ
พอมาถึงปุ๊บก็เดิน งกเงกงกเงกมาแต่ก็ไม่มีอาการอะไรนะ
ค่ะ
ขนของมา เสร็จแล้ว สักพักหนึ่งเขาห่มผ้าคลุมตัวมานอนอยู่ข้างๆเรา
ค่ะ
คลุมทั้งหัวเลยบอกวิเป็นอะไรเนี่ยบอกหนาวหนาวมากเลยหนาวบอกเอ้ากินยาแล้วก็ขึ้นไปนอนซะอะไรเงี้ยเขาก็ขึ้นไปนอน
ค่ะ
พอขึ้นไปนอน ช่วงเวลาที่สักประมาณตี 3แฟนเขาโทรมาบอกว่า วิเข้าโรงพยาบาลนะบอกเอ้า แอดมิดหมอบอกว่ามันไข้สูงบอกเอางั้น admit ไปเลยแล้วจะต้องแล้วพรุ่งนี้จะไปงานไหวไหมบอกไม่เป็นไรไปไหวไม่ไหวไม่เป็นไร
อือฮึ
ให้นอนพัก
ค่ะ
ก็รู้ว่านอนพักช่วงตี 3อยู่โรงพยาบาลพอตอนเช้าสักประมาณ10 โมงผมก็โทรไปหาคนดูแลเขาแหละบอกเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยวิดีโอคอลไปเขาก็แบบ หนาวเห็นสภาพพยาบาลกำลังแบบห่มผ้ากันอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อตอนคุยก็ยังโต้ตอบกันได้อยู่
ค่ะ
ยังใช่เขาคุยกับคนที่ไปเฝ้าไปดูแลบอกว่า
ช่วงแรก
เขาไม่น่าเป็นไข้เลือดออกเพราะผลออกมาว่าเป็นไข้เลือดออกเขาบอกไม่น่าเป็นหนูไม่ได้โดนยุงกัดเลยนะ
อืม
อ่ะ
แล้วก็แบบผลเลือดมันออกว่าเป็นไข้เลือดออก
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนั้นเกล็ดเลือดยังมีหลักแสนอยู่
ค่ะ
อืม
ก็ห่มผ้าหนาวจนเอาไอร้อนอะไรมาเป่าสักพักหนึ่ง หลังจากนั้นก็ ช่วงเที่ยงผมก็เลยเข้าไป
ค่ะ
เยี่ยม เข้าไปก็เห็นเขาหลับอยู่แล้วหลับแล้วก็เอาผ้าปิดตาไว้แล้วก็ไม่อยากจะปลุกหรอกเพราะว่าเห็นแล้วน่าจะเพลียแล้วจับตัวก็ยังร้อนๆอยู่บอกไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวพี่ไปงาน แล้วเดี๋ยวพี่เดี๋ยวกลับมาดูอะไรเงี้ยก็แค่นั้นก็คุยกัน
ค่ะ แต่ตามที่ตามข่าวสรุปสุดท้ายน้องช็อกไปในคืนนั้นแล้ว
ค่ะ ก็
ช็อกไปช่วงบ่ายครับช่วง
ก็
ช่วง
บ่าย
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 แล้วเข้า ICU จนถึง7 เดือนวันนี้ก็
ใช่
ค่ะ
ยังไม่ฟื้นขึ้นมา
จากวันนั้นจนถึงวันนี้มีเรื่องราวอยู่เรื่องหนึ่งนะคุณผู้ชมค่ะที่พี่กุ้งตั้งใจทำให้กับน้องวิซึ่งเรื่องนั้นจะเป็นอะไรเดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้าค่ะ พูดคุยกับพี่กุ้งกันต่อในคุยแซ่บ Show นะคะมีเรื่องนึงอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้อย่างของอาการน้องวิเองเนี่ยโอเคเราสรุปทราบแล้วว่าเป็นไข้เลือดออก
ครับ
แต่จริงๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าอาการของไข้เลือดออกเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนื้อชมพู่มันจะมีอาการแบบ
มันจะมีจุดเลือดแตกๆตามตัวซึ่งจะสังเกตได้ว่านี่เป็นไข้เลือดออก
อืม
เป็นไข้เลือดออกนะใช่แล้วคนเราเวลามีไข้โดยเฉพาะไข้เลือดออกห้ามฉีดยาเหมือนกับลดไข้
และไข้สูง
ใช่
อืม
มันจะไปกระตุ้นอะไรบางอย่างที่ทำให้
หลบมันหลบแล้วเราไม่เห็น
มันหลบใช่ไหมคะ
วิก็ไม่มีรอยอะไรเลยแล้วที่สำคัญคือสันนิษฐานเองว่าเป็นไข้เป็นหวัดเป็นนู่นเป็นนี่
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยหนิงจะบอกคุณผู้ชมเลยนะโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะถ้าสมมติว่าป่วยหรือเป็นไข้แล้วมีอาการไข้ขึ้นขึ้นลงลงหาหมอเจาะเลือดเช็คให้ดีก่อนเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยหนิงว่าระยะยาวอาจจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่
ถูกต้องค่ะ
นะคะแต่พี่กุ้งเองตะกี้หนิงทิ้งท้ายไว้เมื่อเบรกที่แล้วว่า
ครับ
มีสิ่งหนึ่งที่พี่กุ้งตั้งใจทำมากๆ เอาไว้รอคอยน้องวิฟื้น อันนั้นคืออะไรคะ
คือทำเพลงไว้ล่าสุดเนี่ยทำให้เพลงหนึ่งนะครับแล้วก็คิดภาพ MV ทั้งหมดอยู่ในหัวหมดเลยว่าจะทำออกมาในรูปแบบไหน
ค่ะ
ซึ่งตั้งใจทำไว้ไม่ให้คนลืมน้อง
ไม่อยากให้ใครลืมน้องก็คือเพลงที่คุณหลานได้ฟังแล้วบอกว่าเศร้ามากๆ
<laughs> ใช่อันนั้นเป็นอีกเพลงหนึ่งและนี่เป็นเพลงล่าสุด
อ๋ออันนี้อีกเพลงนึงชื่อเพลงว่าอะไรบอกได้ไหมคะ
ใช่ รักอยู่คู่ฟ้า
เพลงช้า
รักอยู่คู่ฟ้า
เพลงช้าครับเป็นเพลง ร่วมงานอีกครั้งหนึ่งกับพี่หนุ่มมิเตอร์
ขอสักท่อนสั้นๆค่ะ
ได้ไหมคะ
ฝากคำรักไปให้เธอเก็บไว้ เป็นสัญญาหัวใจของชาย คนหนึ่งให้ด้วยความตั้งใจที่ซาบที่ซึ้ง ถึงความในใจ มอบไว้ให้ แก่ กัน
ซึ่งเราสามารถจะติดตามเพลงนี้ได้ทาง YouTube วงเทวัน Official
ใช่ครับ
เร็วๆนี้
ค่ะ
ครับผม
นะคะ ทำไว้เพื่อไม่อยากให้ใครลืมน้องวิ
ถูกต้อง
อ่ะเดี๋ยวให้พี่กุ้งไปพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาค่อยมาเจอกับพี่กุ้งกันต่อ
ค่ะ
ใน
ดูรายการคุยแซ่บ Show จบแล้วนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ